ค่ะพี่น้องอีกจุดหนึ่งเนาะค่ะผู้ใดที่แวะเวียนมาอุทยานหลวงปู่สดเนาะค่ะบ่อ่าสมควรพลาดเนาะค่ะสายมูสายเสี่ยงโชคลาภเนาะค่ะพี่น้อง มาขอพรกับท่านปู่นาคราชแล้วก็ บารมีเนาะค่ะ องค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะพี่น้องอย่าลืมตั้งจิตอธิษฐานเนาะค่ะเจี๊ยบกะขออนุญาตเนาะค่ะบอกบุญเนาะค่ะพี่น้องเดือนหน้าเพิ่นจะขึ้นองค์ท่านปู่ องค์ดำแสนสิริจันทราเนาะค่ะพี่น้องเป็นองค์ที่เจี๊ยบนับถือสูงสุดเนาะค่ะ เอฟ ซี ผู้ใดที่ ติดตามคลิปเจี๊ยบตั้งแต่แรกก็น่าสิฮู้ว่าเจี๊ยบเป็นคนนับถือปู่องค์ดำแสนสิริจันทราคือที่สุดเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวเฮามาสักการะไหว้ท่านปู่นาคราชเนาะค่ะพี่น้อง เดือนหน้าเนาะค่ะพี่น้องขออ่าย้ำบอกบุญอีกที่เนาะค่ะเพิ่นจะขึ้นองค์ ท่านปู่เนาะค่ะ องค์ดำแสนสิริจันทราแล้วก็เพิ่นก็จะประดิษฐานเนาะค่ะนาคกษัตริย์ทั้งเก้าพระองค์เนาะค่ะพี่น้อง สาธุบุญกุศลใดที่ลูก เฮ็ดแล้ว เกิดเป็นบุญลูกหลานน้อมอนุโมทนาสาธุ ให้ท่านปู่นาคราชแม่ย่านาคราชองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์นะเจ้าค่ะที่ ประดิษฐานคอยรักสมรักษาณสถานที่แห่งนี้ ขอให้ลูกกลับไปมากด้วยโชคลาภสิ้นเดือนนี้ขอให้ลูก แตกสามโตตรงรัฐบาลให้ลูกได้จับเงิน ห้าหกล้านลูกจะกลับมาคืนองค์ท่านปู่ ซอยนะเจ้าค่ะท่านปู่ลูกเชื่อว่าลูกได้สาธุสาธุสาธุ ขอให้สำเร็จด้วยนะโมพุทธายะรวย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  ขอสามตัวตรงหาล้านเด้อปู่ อันใดบ่พอได้ก็ได้ ไหว้หลวงปู่สวง บ่ค่อยเห็นได้รูปปั้นยืนเพิ่นเนาะ เนาะส่วนมากเห็นเพิ่นนั่งอยู่ในกระต๊อบ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณภายในถ้ำเนาะค่ะพี่น้อง ทางหน้าเจี๊ยบกะจะเป็นหลวงปู่ทวดเนาะค่ะ เพิ่นเฮ็ดได้คือแฮงเนาะ แม่นความจะว่า อันนี้ บรรยากาศภายในถ้ำเนาะค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะ มาขึ้น องค์ท่านปู่เนาะค่ะ องค์ดำแสนสิริจันทราของเฮาเนาะค่ะ โชคลาภกะ ได้จากท่านปู่องค์ดำมาเรื่อยๆเนาะค่ะ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะค่ะ มีโชค มีลาภบ่ว่าสิคิดการใดก็ขอให้ ประสบผลสำเร็จเนาะค่ะ บุญใดที่เจี๊ยบเฮ็ดมาโดยดีโดยชอบแล้วก็ ขอน้อมอนุโมทนาสาธุให้ เอฟ ซี ทุกๆคน และก็พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะ ที่ เคยร่วมกันสร้างบุญบารมี รวยค่ะพี่น้อง รวย รวย ขอให้ลูกถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆเด้อท่านปู่ฤาษี เพิ่นสร้างได้คือเนาะ ค่ะพี่น้องบรรยากาศภายในถ้ำก็จะประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวเดือนหน้าเราจะ มาร่วมขึ้นปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานำกันเนาะค่ะพี่น้องโชคดีร่ำรวยค่ะเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปลงถ้ำนาคาเนาะค่ะแล้วก็ไปสักการะท้าวเวสสุวรรณเขี้ยวเพชรค่ะศักดิ์สิทธิ์แห่งค่ะเก้างวดติดได้แน่นอนค่ะ